มันเกินเลยเกิดไอเดียมันเลยเกิดความปิ๊งเพราะตอนนั้นครูกําลังทําสบู่อย่างที่ครูเล่าให้ฟังชาเนี่ยไม่ได้มาจากการที่เริ่มทําธุรกิจนะคะบอกเลยแต่นี่ค่ะตัวแรกที่มาจากสมองมาจากสองมือมาจากความคิดมาจากความต่างคิดต่างอย่างถูกต้องนะคะครูก็เลยให้เขาส่งสครับถั่วมาให้ดูครูอยากรู้ครูสนใจครูพูดอย่างนี้แต่เขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีของนะพี่พร คือต้องถูกขาดเสร็จแล้วอะฮะไม่เป็นไรส่งมาให้พี่ดูหน่อยคุณเชื่อไหมพอครูเห็นครูถึงได้กับว้าวเลยนะคะแล้วครูก็ลองลองทําเองแบบเรียนแบบสครับกาแฟ ى. ลองทําสบู่ด้วยตัวเองเป็นแฮนด์เมดนะคะคุณมันคือดีมันคือใช่มันคือสุดยอดของนวัตกรรมของครูเลยนะคะมันคือสุดนวัตกรรมที่ครูได้คิดค้นนะคะเสร็จแล้วแต่กลิ่นมันไม่ได้ เพราะถั่วดาวอินคามันไม่มีกลิ่นนะคะมันเป็นกลิ่นหื้นหืนเป็นกลิ่นถั่วๆค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วครูค่ะก็เลยแบบว่าฉันอยากทำอ่ะครูเลยตัดสินใจนะคะคุยกับเจ้าของเขาเลยนะคะเป็นรุ่นน้องครูตัดสินใจคุยเลยค่ะว่าครูอยากทําสบู่สครับถั่วดาวอินคาเขาบอกว่าเอ้ยเขาก็อึ้งเหมือนกันนะในความคิดของครูแล้วครูค่ะก็ส่งผลิตภัณฑ์ที่ครูทําเองกับมือส่งไปให้เขาวันนี้คือครูทําเอง จึงเป็นที่มานะคะของการคุยกันว่าเราต้องการให้สบู่ของเราเนี่ยที่ใบหน้าหรือลําตัวครูก็เน้นไปที่ใบหน้าเพราะอย่างที่ครูบอกว่าครูะคะ่ะเป็นฟ้าเลือดเพราะครูผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจสิขาดนะคะกินยาเยอะจึงเกิดฝ้าฟันเหลืองเกิดฝ้าโอ้ยพูดจนดูไม่ได้อ่ะคะ่ะคือพูดถึงตัวเองแล้วดูแทบไม่ได้คือไม่ได้เป็นนางฟ้าแบบนี้นะคะทีนี้พอหลังจากนั้นน้องอะ่ะรู้สึกแบบเห็นดีด้วย ผลิตมาครั้งแรกแต่กว่าจะผลิตได้นะคะคิดกันนะว่าต้องใส่น้ํานมเพราะน้ํานมช่วยอะไรแล้วก็ตือต้อๆเฮ้ยใส่น้ํานมข้าวด้วยนะใส่น้ํานมข้าวใส่ใบชาทำไมเราจึงใส่ใบาชาใบาชามีคาเฟอีนหลายคนก็รู้นะคะคาเฟอีนเนี่ยใครว่ามีโทษอย่างเดียวคะคาเฟอีนนี่คือตัวกระตุน้น มันกระตุ้นภายในเวลาใครกินคาเฟอีนไปเยอะๆจะไม่อยากหลับร่างกายจะก,กระตุ้นาสารเสพติดอะไรหลายๆอย่างมีคาเฟอีนอยู่ในนั้นนะคะเพราะมันจะเป็นสารกระตุ้นทําให้เราออเลิศทาให้เราไม่ง่วงทําให้เราแบบทํางานได้ทั้งวันทั้งคืนคุณลองมานึกดูสิมันคือสารกระตุ้นเพราะฉะนั้นท่านเราอะค่ะเอาสามารถสกัดเอาจากใบชาเขียวยอดใบชาเขียวยอดใบชาขาวได้หมดนะคะถ้าเราสามารถใช้สารสกัดจากเขาได้ มันจะไปกระตุ้นมันเหมือนการไปกระตุ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราศึกษาไปด้วยกันกับน้องคือครูอ่ะเป็นคนที่ชอบคิดค้นน้องยังบอกเลยว่าพี่น่าจะเรียนวิทยาศาสตร์เนาะน้องเป็นคนพูดเองนะคะเพราะครูอ่ะชอบคิดค้นอะไรประหลาดประหลาดน้องบอกคือครูอ่ะคิดค้นว่าถ้ามันไปกระตุ้นคือถ้าคาเฟอีนนะคะหรือสารกระตุ้นพวกนี้ค่ะมันกระตุ้นภายในได้มันย่อมมีสารบางตัวกระตุ้นภายนอกได้นั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ทําให้ครัวค่ะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปเพื่อกระตุ้น ใช้ไปเนื้อดไปฟินไปกระตุ้นไปหน้าเราอะค่ะเมื่อถูกกระตุ้นทุกวันถูกขัดทุกวันถูกขัดด้วยสครับถั่วทุกวันถูกกระตุ้นทุกวันถูกน้ํานมไปฟื้นฟูทุกวันคุณมันก็จะออกมาแบบนี้คือแบบที่ใครๆก็ว่าไปสัญญกรรมนะคะมันเนี่ยค่ะจริงๆครัวมีรอยลึกลึกลึก,ลก,ลกมากเลยนะ,ะนี่คือดีแบบ ดีจนแบบหาที่ตีไม่ได้แล้วนี่คือดีแล้วนะคะเพราะครูขันหน้าเหี่ยวมาจากการที่ครูเปลี่ยนอวัยวะแล้วร่างกายค่ะเซลล์มันถูกดึงเหมือนเซลล์มันมีหย่อนคล้อยมีถูกดึงมีอะไรแบบนี้ค่ะนะตาอันนี้ผู้จันหมอบอกแต่ว่าตอนนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่คืออย่างที่ครูบ,บอกว่าหาความต่างให้ได้ฟังนะ